ครับ เเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ก็ที่ต้องวันนี้ที่ต้องมานะครับมาพูดออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง มาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอ บอกว่า นะ เรื่องสำคัญนะสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องที่หมาน้อย ถูกมาจับตัวไป นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องหมาน้อยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้มีการวิพากษ์กันไปต่างๆนานา ใคร นะ ใครจะนะครับ วิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ผมไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์กับคนอื่นนะครับ และแม้กระทั่งบางคนนะครับ ที่เอาผมนะ ไปว่า ไปพูดในลักษณะมาเต้าข่าวบ้างอะไรบ้าง ถ้ามีวิจารณญาณกันเนี่ยนะครับ ถามตัวเองก็ได้ว่าผมมาเต้าข่าวไว้เพื่ออะไรนะครับ และก็ บางคนบอกผมไม่มีข้อมูลผมไปเชื่อไปฟังใครมา ผมขอบอกว่านะครับถึงแม้ผมไม่อยู่ในลาว นะ เอ่อผมไม่ได้อยู่ในลาวก็จริงแต่ผมมีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้และก็ได้ จริงๆแล้วนะครับที่มาพูดวันนี้ตอนเที่ยงเนี่ยเพราะว่าต้องการ confirm ทุกอย่างถึงพูด รู้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ นะ แต่ต้องการ confirm ทุกอย่าง และก็ที่ผมออกมาพูดนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปพูดแบบกล่าวหาใครนะครับ ไม่ได้ไปพูดว่ากล่าวหาใครอะไรยังไงผมพูดให้รู้ว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เกิดสถานการณ์อย่างนี้ นะฮะ ปล่อยให้มีการไปอุ้มพวกเราคนแล้วคนเล่าเนี่ย ด้วยความเป็นห่วงและก็ไม่ใช่เป็นห่วงหมาน้อยคนเดียวเป็นห่วงพวกเราทุกคน นะครับ เป็นห่วงพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นั่น ซึ่งนะฮะ แน่นอนล่ะครับ มัน ไม่ปลอดภัยทั้งนั้น และก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลักการที่สำคัญ คือถ้าคนมีความเห็นต่างนะครับ กับไอ้ผู้ปกครองไอ้ชนชั้นปกครอง และต้องโดนอำนาจเผด็จการ ตามไล่ฆ่านะข้ามประเทศกันอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่พวกเราต้องตื่นตัวกันเพื่อมานะครับสกัดกั้นยับยั้งไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ ไม่ว่าจะไปอุ้มใครไปทำอะไรกับใครนะครับ ผมไม่เคยไปพูดอะไรในลักษณะที่ไปให้ร้ายใครเลยนะครับเรื่องนี้ ผมพูดเพื่อเตือนนะไอ้พวกเราให้ระวังตัวกัน นะฮะ ผมพูดเพื่อเตือนให้ระวังตัวกันนะครับ แต่มีคนกลุ่มหนึ่งวันนี้กลับเนี่ย ที่จะเอาผมไปด่าไปว่ากันนะฮะ ซึ่งผมไม่ถือสาครับเพราะว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ผมจะต้องไป ไปต่อปากต่อคำกับใคร ผมให้ความสนใจในเรื่องว่าหนึ่ง วันนี้หมาน้อยที่ถูกอุ้มไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ซึ่งจนมาถึงนาทีนี้แล้วก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตแล้วยังไม่ทราบนะครับ อันนี้คือยังไม่ทราบ และบางคนนะที่บอกว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งไปออกข่าว ผมนะและก็นะครับ ผมผ่านชีวิตผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วครับในทางการเมือง และได้วิเคราะห์กันอย่างละเอียดแล้วแล้วก็ไม่ใช่คนเดียวครับ ก็มีความเห็นว่าเรื่องนี้เราจำเป็นที่จะต้องบอกให้สาธารณชนรับรู้กันทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะแค่นะแค่คนคนไทยอย่างเดียว เราต้องบอกกันให้รับรู้ถึงพิษภัยของระบอบเผด็จการในประเทศไทยวันนี้ ว่ามันร้ายกาจขนาดไหน และจำเป็นต้องนะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกๆฝ่ายเนี่ยเพื่อที่จะนะครับ เพื่อที่จะยับยั้งการกระทำอันเลวร้ายของมัน ดังนั้นผมจึงต้องเข้ามาพูดอีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อให้พวกเราได้สติกัน และคนที่กำลังไปโจมตีผมอยู่ให้ยุตินะครับผมนะและก็พวกคุณเนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นศัตรูกับผมผมก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณ และก็ผมก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรที่ต้องไปทะเลาะกับคุณหรอกนะ แต่ว่านาทีนี้เนี่ยนะเป็นนาทีที่ เราจะต้องระดมนะความคิดและจิตใจพวกเรานะ มาร่วมกัน หาทางนะครับสกัดกั้นไปสามารถยับยั้ง ยับยั้งการกระทำนะ ของเขาได้ทั้งหมด แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเราได้ตื่นตัวก็ขึ้นมายังมีคนอีกหลายคนมีคนไทยอีกหลายคนนะครับที่ยังอยู่ ในประเทศนั้นและยังอยู่นะนอกประเทศอีกหลายคนที่มีความคิดเห็น ไม่ตรงกันกับรัฐบาลกับผู้ปกครองมีความคิดเห็นนะขัดแย้งกับผู้ปกครอง ถ้าเราปล่อยให้เขาทำอะไรง่ายๆนะอุ้มคนนั้นทีอุ้มคนนี้ทีนึกจะอุ้มใครไปฆ่าก็ไปอุ้มกันไปอย่างนี้ และพวกเราก็เงียบและแถมยังมาทะเลาะกันเองอีกเนี่ย นะ มันยิ่งนะ มันยิ่งนะเข้าทางเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยนะครับ ขอให้มีสติกัน นะ ขอให้มีสติกัน เรื่องนี้ไม่ใช่ผมมาเที่ยวเต้าข่าวอะไรเล่นๆบางคนไปบอกว่าผมมาเต้าข่าวก็ผมบอกแล้วถ้าคุณมีสมองแค่คิดเนี่ยนะผมมาเต้าข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะมันได้อะไรขึ้นมาล่ะครับ นี่แหละครับ ทีนี้บอกพวกเราด้วยนะครับว่าผมกำลังออกอากาศ ใครอยากจะคุยเรื่องนี้ไม่ต้องคุยหรอกนะครับเข้ามาฟังตรงนี้ได้เลย และก็เรื่องนี้ผมจะเล่าให้ท่านฟังผมเคยพูดให้พวกท่านฟังและบอกไปแล้วนะตั้งแต่ สามสี่ เดือนมาแล้วนะครับ ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะที่คสช.พยายามที่จะไล่ล่าเอาตัวพวกเราให้ได้เนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะ หมาน้อยคนเดียวนะฮะ แล้วก็ได้เข้าไปในลาวอะไรทั้งหมดเนี่ยผมได้ข้อมูลมานะแล้วก็แน่นอนชัดเจนด้วยนะครับเพราะผมบอกแล้วผมมีเพื่อนอยู่ในกองทัพมีเพื่อนอยู่ในสายทหารเนี่ย แล้วก็ข้อมูลชัดเจนไม่ใช่มานั่งเต้าข่าวกัน ผมก็ได้บอกแล้วว่าเขาส่งกองเขาเรียกว่ากองร้อยลาดตระเวนไกลเข้าไปซึ่งพวกนี้ใช้งบราชการรับ และก็การที่จะเข้าไปเอาตัวพวกเราในลาวนี่นะครับ แน่นอนละครับมันจำเป็นที่จะต้องหาทางไปเอาเองเพราะจะให้ทางนะประเทศนั้นเขาร่วมมือเขาไม่ทำนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็รอดมาได้นั้นก็ไม่ได้รอดมาได้เพราะอะไรนะครับรอดมาได้เพราะว่าเขายังไม่มีโอกาส แต่เขาได้ส่งหน่วยลาดตระเวนไกลเนี่ยนะครับกองร้อยลาดตระเวนไกลเนี่ยนะครับเข้าไปร้อยกว่าคน และมีงบประมาณเขาเรียกว่างบลับเนี่ยให้ใช้เป็นกรณีพิเศษ และเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาต้องการนะทำเป็นของขวัญ ให้ใครบางคนนี่นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย ทีนี้ไอ้หน่วยลาดตระเวนไกลเนี่ยวิธีการเนี่ยนะครับมันส่งเข้าไปอยู่ประเทศต่างๆเนี่ยแฝงเข้าไป นะบางคนก็ไปใช้อยู่เวลานานมากและก็จำหน่ายชื่อในกองทัพออกหมดนะครับ สมมุติว่าถ้าไปจับได้อะไรได้แล้วพิสูจน์กันแล้วอ๋อไอ้นี่มันออกไปตั้งนานแล้วถูกจำหน่ายชื่อออกไปตั้งนานแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วนี่นะครับวิธีการเขาแต่จริงๆแล้วคือทำงานให้กับกองทัพนะ หน่วยลาดตระเวนไกลเนี่ยนะ ที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วหน่วยลาดตระเวนไกลนะครับ ก็ไปทำหน้าที่อยู่ไกลนอกประเทศเนี่ยนะแล้วก็พุทธนะมีวิธีการที่ไปฝังตัวอยู่นะบางคนก็ไปฝังตัวอยู่จนได้เป็นกำนันได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในต่างประเทศก็มีนะครับ แต่ก็ยังทำงานอยู่ นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับทีนี้เนี่ยนะ ผมก็ได้เอาเรื่องนี้มาบอกมากล่าวแล้ว บอกกล่าวไปถึงพวกเรานะแต่พวกเราก็ชะล่าใจกันเหมือนกันก็คิดว่านะคิดว่าคงจะนะ หลบเลี่ยงกันได้หรือว่านะครับ หรือว่า คงจะทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าอยู่นอกประเทศ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องอุทาหรณ์นะครับ ที่บอกให้พวกเราว่าไม่ใช่เพิ่งมาเกิดครั้งแรกคราวก่อนเกิดกับดีเจเบียร์นะครับ คราวนี้มาเกิดกับหมาน้อย ซึ่งเรื่องหมาน้อยเนี่ยนะครับใครจะรักใครจะเกลียดหมาน้อยนั้นเป็นเรื่องของท่านนะไม่เกี่ยวกับผมเลย และเรื่องหมาน้อยจะไปขัดแย้งกับใครใครจะไปขัดแย้งกับหมาน้อยก็ไม่เกี่ยวกับผมอีกเหมือนกัน ผมไม่ได้ออกมาเพื่อไปปกป้องใครคนหนึ่งคนใดนะครับ ผมออกมาปกป้องคนไทยทุกคนและก็ทุกประเทศที่อยู่นอกประเทศเนี่ย และไม่ให้ต้องไม่ให้ต้องโดนกระทำอย่างที่ทำกับดีเจเบียร์และทำกับหมาน้อยนะครับ ดังนั้นใครจะไปทะเลาะกับหมาน้อยใครจะรักหมาน้อยเป็นเรื่องของท่านนะครับ ผมไม่เกี่ยวกันเลยแต่ผมถือว่าพี่น้องคนไทย ที่นะเสียสละเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะที่ออกมานอกประเทศมาต่อสู้กับฝ่ายผู้ปกครองกับฝ่ายเผด็จการนั้น พวกนี้คือเพื่อนมิตรผมทั้งนั้น บางคนก็ชอบขี้หน้าผมไม่ชอบขี้หน้าผมแต่ผมไม่เคยมองว่าพวกเรานะ คือเป็นพวกศัตรูกันเลยไม่ใช่ ดังนั้นผมเป็นมิตรกับทุกกลุ่มและผมได้แสดงออกให้เห็นชัดว่าผมพร้อมที่ไปออกอากาศให้กับทุกกลุ่มเพียงแต่เชิญผมหรือว่านะบอกให้ผมรู้ บางครั้งเวลาผมไปออกอากาศกับหมาน้อยก็คิดว่าผมเป็นพวกหมาน้อยถ้าใครฟังรายการผมผมไปออกกับหมาน้อยแนวทางของผมก็ยังเป็นแนวทางของผม ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับหมาน้อยเลย ผมไปออกกับสหพันธรัฐก็เป็นแนวทางของผมไม่ได้เหมือนกับแนวทางของสหพันธรัฐเลย ผมออกที่ไหนเป็นแนวทางของผมทั้งนั้นและเป็นแนวทางที่ผมนะทำมาใช้มา สามสี่สิบ ปีแล้ว และถือว่าเป็นแนวทางที่ผมพูดและมีรายละเอียดให้ด้วย นะ แต่พวกเราเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะต่อว่ากัน บางครั้งนะครับเมื่อคุณไม่ชอบใจใคร คุณก็พยายามพยายามโยงให้คนอื่นต้องไปเกลียดคนนั้นหรือไม่ชอบคนนั้นให้เหมือนกันเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ผมครับ ผมบอกแล้วผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะ กับ กับเรื่องส่วนตัวใครใครจะรักกันใครจะเกลียดกันใครจะทะเลาะกันเป็นเรื่องส่วนตัวกัน แต่ผมเนี่ยนะครับ ผมยืนหยัดอยู่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะฮะ พวกที่ต่อสู้กับผู้ปกครองเผด็จการเนี่ยนี่คือเพื่อนมิตรกันทุกคนทุกกลุ่มไม่ว่ากลุ่มไหน และเรื่องอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่เกิดขึ้นกับญาติพี่น้องท่านเนี่ยนะท่านยังไม่รู้หรอกนะ และขณะที่เรื่องเกิดตั้งแต่เมื่อคืนนะจนมาถึงวันนี้ ผมก็พยายามที่จะพูดบอกนะข้อมูลให้ แต่กลับนะแทนที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเนี่ยกลับมาด่าผมว่าผมเนี่ยนะไม่ฟังข้อมูลคนอื่นทั้งๆที่ผมเนี่ยฟังข้อมูลทุกฝ่ายและผมเช็คด้วยตัวเองมาแล้ว ดังนั้นคืนนี้เนี่ยนะครับ ผมขอบอกกับท่านว่า ไอ้เรื่องคนสิบคนสวมเนี่ยนะไอ้โม่งนะมีปืนครบมือและพร้อมเครื่องช็อตไฟฟ้าด้วยบุกเข้าไปจับตัวนะครับแล้วก็พาตัวหมาน้อยไปนั้นเกิดขึ้นจริงครับ แต่เรื่องที่ผมจับนะยังไม่รู้วันนี้คือว่าหมาน้อยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ยังไม่รู้ตอบท่านไม่ได้ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นจริงครับ ได้ตรวจสอบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงกล้าออกมาพูดอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้เรายุติเรื่องความขัดแย้งในกลุ่มพวกเรานะใครจะรักใครจะชอบอย่าเพิ่งครับ ขอให้มองคนที่ยังอยู่ในประเทศเนี่ยไม่ว่ากลุ่มไหนมันไม่ปลอดภัยทั้งนั้น นะมันไม่ปลอดภัยทั้งนั้น และก็บางคนนะครับอยากคิดเอาตัวรอดว่าเนี่ยนะ ถ้าออกมาโจมตีหมาน้อยกันแล้วถ้าออกมาโจมตีนะพวกเดียวกันแล้วเหมือนบางกลุ่มที่โจมตีนะว่าเป็นพวกล้มเจ้าแล้วโจมตีพวกล้มเจ้าอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเพื่อจะเอาตัวรอดนะให้เขาเนี่ยนะ ดึงไปเป็นพวกนั้นเนี่ยก็ไม่ควรกระทำนะครับโดยเฉพาะพวกเสื้อแดง นะนั่นไม่ใช่เป็นวิธีการของชายชาตรีนั่นไม่ใช่เป็นวิธีการของประชาชนที่ต่อสู้นะเพื่อประชาชนครับ ดังนั้นขอสรุปให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับหมาน้อยนั้นเกิดขึ้นจริง นะครับแต่ยังไม่รู้ว่า ขั้นตอนตอนนี้ตายแล้วหรือยังยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และแน่นอนล่ะครับเขาจะต้องเอาหมาน้อยเนี่ยนะไปเป็นเครื่องมือหนึ่งจะต้องทรมานจะต้องบีบทุกทาง และจะต้องให้พูดให้ทำตามที่เขาต้องการ เช่นนะให้หมาน้อยเปิดปากพูดออกมานะถึงบุคคลที่เขาต้องการให้พูด ว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังสนับสนุนอะไรต่างๆเหล่านี้ เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนคนนั้นเพื่อที่จะใช้กฎหมายระหว่างประเทศไปเล่นงานเขาอีกนะฮะ นี่คือผมตั้งข้อสังเกตเอาเองนะครับแต่แน่นอนในพวกนี้จะต้องทำแน่ ทั้งบันทึกเอาไว้อะไรเอาไว้หมดนะ ถ้าหมาน้อยยังไม่ตายก็แสดงว่าหมาน้อยจะต้องถูกบีบนะให้พูดหรือให้กระทำอะไรบางอย่างและก็จะต้องดำเนินการนะในทางที่ ให้เป็นไปตามความต้องการของพวกเผด็จการของเขา ผมพูดสั้นๆนะครับว่านี่คือการทำเพื่อนะเป็นของขวัญให้กับคนบางคน นี่คือข้อมูลจากระดับสูงในวงการทหารเลยนะครับบอกว่าเขาต้องการทำนะเพื่อเป็นของขวัญให้กับคนบางคนเนี่ยกรณีการจับหมาน้อยเนี่ยครับ และก็ นอกจากว่าไปรีดเอานะความลับแล้วก็ยังต้องบังคับ ให้พูดให้แสดงหลักฐานอะไรที่เป็นเท็จออกมาเพื่อประโยชน์ของเขา เสร็จแล้วเขาจะฆ่าปิดปากหรือไม่นั้น ไอ้นี้ยังไม่ทราบครับ ยังไม่ทราบ แต่บอกได้เลยว่าน่าเป็นห่วงครับ น่าเป็นห่วงที่สุดครับว่านะไม่ปลอดภัยแน่นอน ไม่ใช่เพียงเฉพาะหมาน้อย คนที่เหลืออยู่ในลาวทุกคนเนี่ยนะครับ ก็น่าเป็นห่วง และที่ผมต้องเอาข่าวนี้ออกมาพูด มาย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยก็คือเป็นห่วงทุกคน นะเพราะผมไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับหมาน้อยผมไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับ ไอ้คนที่หมาน้อยไปขัดแย้งผมก็ไม่ได้ขัดแย้งด้วยไอ้คนที่ขัดแย้งกับหมาน้อยผมก็ไม่ได้ขัดแย้งด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับผมห่วงทุกคน จึงออกมาพูดมาบอกมาเตือนกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้ไปบอกต่อๆกันนะฮะและที่สำคัญที่สุดไม่ใช่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ข่าววันนี้เราจะต้องพร้อมใจกันนะครับหาทางนะกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่เราทำได้เนี่ย เพื่อให้โลกได้รับรู้ เพื่อดึงเอาโลกนะองค์กรต่างๆที่รับผิดชอบในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเข้ามาจับเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ใช่ปล่อยให้เขามาอุ้มไปฆ่าคนแล้วคนเล่านะครับ อันนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับนี่คือจุดสำคัญที่ผมอยากจะเรียกร้องคือเรียกร้องทุกกลุ่มต้องมาร่วมมือกันองค์กรสิทธิมนุษยชนทั้งหมดต้องมาร่วมมือกันเพื่อที่จะไม่ให้ประเทศไทยใช้อำนาจเผด็จการไปคุกคามพี่น้องที่มีความเห็นต่างนะครับในต่างประเทศและในประเทศอย่างกรณีของดีเจเบียร์และของหมาน้อยครับ ขอบคุณนะครับ ก็ว่ากันสั้นๆนะ ได้น้ำได้เนื้อได้ใจความเพียงแต่ว่าขอให้ท่านได้นำข่าวนี้ไปอธิบายให้ตรงกันนะครับอย่าได้ออกมาโจมตีซึ่งกันและกันในตอนนี้ผมไม่ไปทะเลาะกับใครนะครับอย่ามาชวนผมไปทะเลาะด้วยนะฮะและผมไม่ไปต่อปากต่อใครทั้งนั้นนะฮะ เอาละครับขอบคุณมากนะครับถ้ามีข่าวด่วนขึ้นมาอะไรยังไงผมจะมาแจ้งให้ทราบผ่านทางนี้นะครับขอบคุณครับ